สวัสดีครับ นี่คือชื่อรายการพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในประเด็นร้อนที่กำลังสะเทือนวงการการเมืองไทย เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อ 29 กรกฎาคม 2568 ในช่วงที่สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชากำลังตึงเครียดเกิดการปะทะกันหลายจุดทหารไทยกำลังทำงานภายใต้แรงกดดันสูง เพื่อปกป้องพื้นที่ชายแดนท่ามกลางบรรยากาศที่คนทั้งประเทศกำลังจับตามองสหัสวัต คุ้มคง สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคประชาชน หรือที่หลายคนเรียกว่าพรรคสีส้ม ได้โพสต์ข้อความบน Facebook วิจารณ์กองทัพอย่างรุนแรงเขาใช้ถ้อยคำที่ถูกมองว่าไม่เหมาะสมเช่น สิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริง ทหารไทย แม่งทำแบบนี้มาตลอดพร้อมเตือนประชาชนว่าอย่าเชื่อข่าวจากกองทัพ ทันทีที่โพสต์เผยแพร่ออกไปโซเชียลก็ประตูเสียงวิจารณ์ถาโถมมาจากทุกทิศหลายคนมองว่านี่คือการดูหมิ่นกองทัพในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญสงครามชายแดน เป็นการสร้างความแตกแยกมากกว่าการเสนอความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์บุคคลสาธารณะและนักการเมืองบางคนถึงขั้นออกมาประณามอย่างหนักเช่นนายชัยวุฒิที่ใช้คำแรงว่า คนแบบนี้ไม่ควรเกิดเป็นคนไทยหลังจากกระแสตีกลับอย่างรุนแรงสส.สหัสวัตจึงลบโพสต์ปิดบัญชี Facebook และออกมาขอโทษต่อสังคมแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียด หรือเหตุผลชัดเจนว่าทำไม จึงเลือกใช้คำพูดแบบนั้นในช่วงเวลาที่อ่อนไหวเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นกับความรับผิดชอบในฐานะตัวแทนประชาชนควรอยู่ตรงไหน ในมุมการเมืองคำพูดนี้อาจสร้างแรงกดดันอย่างมากต่อพรรคสีส้มเพราะนอกจากกระทบภาพลักษณ์แล้ว ยังอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือโจมตีทางการเมืองได้ในอนาคต ในมุมสังคมคำพูดของนักการเมืองช่วงประเทศเผชิญวิกฤตอาจสร้างผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของผู้ปฏิบัติหน้าที่ และยิ่งซ้ำเติมความแตกแยกในสังคมนี่คือหนึ่งในกรณีที่สะท้อนว่าคำพูด โดยเฉพาะของผู้มีตำแหน่งทางการเมือง ไม่ได้มีแค่พลังในการส่งสาร แต่ยังมีพลังในการสร้าง หรือทำลายความสามัคคีของชาติ ได้เช่นกันแล้วคุณล่ะ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงการใช้สิทธิเสรีภาพ หรือเป็นความผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดขึ้น พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ